เหรอพี่
ใช่จะต่อตรงแต่ว่าเหมือนต่อไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ส่งกรรไกรไปให้ตำรวจหมดแล้วแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบ
อืม อ๋อมันวางกรรไกรไว้
ถ้าวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมาใหม่ก็ได้ใช่ไหมพี่
เข้าใจแล้ว ให้พี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
นี่ก็ไม่ได้เห็นนาน
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าได้ถูกคนร้ายรายเนี้ยมาที่ถอดเสื้อเข้ามาขโมยลักรถอะไรยังไงที่หอพักอะครับ
ครับผมก็คือเมื่อเช้านั้นคือเราตื่นมาก็ จะไปละหมาดพอดีครับผมช่วงประมาณสักตีห้ากว่า6 โมงเนี่ย ก็ พอเสร็จปุ๊บก็เราเดินลงมามีคนเช่าเหมือนกันเป็นชาวพม่า
ครับ
ได้บอกว่ารถเขาพูดผิดเขาบอกว่ารถเขาไม่ติดอะไรเขาบอกว่ารถหายอะไรเงี้ยจะบอกว่ารถหาย เราก็เลยตกใจเราก็เลยเดินไปที่รถเราก็ของเราก็โดนเหมือนกันเสร็จปุ๊บก็เลยโทรแจ้ง191ครับผม
ตอนที่เราไปดูรถเราโดนอะไรยังไง
รถเราโดนงัดแงะครับผมสะบัดคอแต่ว่าคอไม่ไปแค่ลูกปืนข้างหน้ารถมันหมุน ก็เลยนำไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่อีกคันหนึ่งคือเขาไม่ล็อกคอก็เลยเข็นไป ไป ต่อสายไฟ ข้างหน้าหอพัก ครับผม
แล้วเสร็จแล้วเราไปดูกล้องเราเห็นคนร้ายเป็นใครอะไรยังไงอะ
ก็เห็นหน้าไม่ชัดนะผมเห็นหน้าไม่ชัดลักษณะก็ไม่เราไม่ใช่ตำรวจแล้วก็เลยคาดการณ์ไม่ได้ว่าเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง ครับ
เดินถอดเสื้อมาเลย
ใช่ใช่ครับผมเดินถอดเสื้อมาแต่ผมคิดว่าน่าจะมามากกว่านั้น
อืม นั้นอันนี้ไปกี่คันนะมันมายุ่งกี่ประมาณ
3 คันนะ
3 คัน
3 คันครับผม
แล้วคันที่เข็นไปมันเอาไปอะไรตรงไหนครับ
ไอ้2 คันนั้นเอาไปต่อสายไฟ ก็เอาไปไม่ได้อีกคันนึงก็เอาไปต่อสายไฟก็เอาไปไม่ได้เหมือนกัน
ก็คือมีการเข็นไป2 คันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมเสียไป2 คันเลย
แต่ก็คือเอาไปไม่สำเร็จ
เอาไปไม่สำเร็จ
และสภาพที่เขาไปทำคือไงมันเป็น
ก็ฝาข้างแตกแล้วก็สายไฟคือตัดด้วนหมดเลย
อืมตัดลวดเพื่อที่จะต่อตรงต่อไดนาโมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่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 ครับใช่ครับ
ตอนนี้
แต่เอาไปไม่ได้
เรารู้สึกยังไงพี่ตอนนี้อยาก
ก็มันก็กังวลนะว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือรถมันหายไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า กลัวเขาจะมาแบบว่าเรื่องอื่นมากกว่ามาบางทีเขาไม่เจอของเนี้ย อาจจะปล้นจี้อะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าที่หอมันก็ผู้หญิงก็เยอะเหมือนกัน
อืม
เด็กก็มีอะไรเงี้ยเพราะกลางวันไม่มีผู้ชายอยู่มีแต่ผู้หญิงอยู่อย่างเดียว
อืม
ใช่ครับส่วนมากเป็นคนต่างด้าวอย่างเดียวอะ
ส่วนมากแถวนั้นนะ
ต่างด้าวทั้งเกือบทั้งแฟลตอะมีผมมีคนไทยอยู่ประมาณ3-4 ห้องแค่นั้นเองใช่ครับ
อืมแล้วคนที่คิดมาเอาคาดว่าเป็นต่างด้าว
ผมไม่กล้าปักปำเขาอะไรแต่ว่า มันก็ไม่คนไทยคงไม่กล้าแบบอะไรมาอะไรอย่างนี้หรอกมั้ง เราไม่รู้เหมือนกัน
คนแถวนั้นไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนแถวนั้นและคนในนั้นด้วย คิดว่านะ
เขาเดินมาใช่ไหมพี่
เพราะว่ามันเดินแล้วมันรู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่ได้เดินแบบซีซัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คือรู้แล้วการ เดินมาทางนี้หันหน้าทางนี้คือแบบไม่โพกหน้าก็จริงแต่คือรู้ว่ากล้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อื สุดท้ายพี่ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย
ก็บอกให้ช่วยติดตามมันอาจจะเป็นคดีเล็กๆอะไรเงี้ยแต่มันเล็กตอนนี้มันอาจจะใหญ่ตอนข้างหน้าก็ได้ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาเรื่องรถอย่างเดียวหรือเปล่า
เราแจ้งความ
อะไรประมาณนี้ครับ